ห้านิสัยสายเลือดพญานาคคนที่มีพญานาคคุ้มครองหรือมีสายยานของเหล่าพญานาคนั้นหรือเคยเกิดเป็นพญานาคมักจะมีอุป,ปนิสัยดังนี้ 1. เป็นคนเกลียดคนโกหกมากเกลียดคนผิดสัจจะเป็นที่สุด 2. เป็นคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักมักผิดหวังเรื่องความรัก 3. เป็นคนบุคลิกเจ้าชู้ดูมีสเสน่ห์ 4. ถึงแม้พญายนาคจะชอบอยู่ในน้ำตามภูเขาตามสถานที่เย็นๆแต่กลับมีจิตใจขี้ร้อนหงุดหงิดง่ายใจร้อนจะต้องฝึกสมาธิและควบคุมอารมณ์ถ้าอารมณ์หลุดเมื่อไหร่มานร้ายดีๆนี่เอง 5. เป็นคนชอบของสวยงามเจ้าสำอางและใช้เงินเก่ง หเป็นคนใจนักเลงอารมณ์แปรปรวนง่ายถ้าอ่อนโยนก็อ่อนโยนละเอียดอ่อนมากๆอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ 7. มีจิตสัมผัสพ,พิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆลางสังหรณอแม่นยำและมักจะฝันว่าตัวเองเนี่ยไปในสถานที่ที่เคยเกิดหรือมีบุญผูกพันไว้ตั้งแต่อดีตชาติ 8. ถ้ารักใครจะต้องรู้สึก รักจริงๆถ้าไม่รักต่อให้คนคนนั้นทำดีแค่ไหนทำดีแทบตายมันก็ไม่รักหัวใจก็ไม่เอาดีเก้าเป็นคนใจบุญชอบไหว้พระปฏิบัติธรรมและก็นั่งกรรมาฐานนะครับบุญที่จะช่วยให้พญานาคหลุดพ้นจากวิบากกรรมก็คือการสร้างวัดทำนุบำรุงและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองไพ่บูร์10 เป็นคนเบื่อง่ายมักจะเสียใจง่ายชอบขี้เล่นขี้งอนจะมีนิสัยขี้อ้อนนะครับขี้น้อยใจแล้วก็เวลาโมโหเนี่ยก็จะชอบประชดประชันปากกับใจมักไม่ตรงกันแต่ถ้าเข้มแข็งเมื่อไหร่เนี่ยหัวใจก็จะหนักแน่นเหมือนภูผาเลยยอมหักแต่ไม่ยอมงอ11ซื่อสัตว์ถึงแม้จะมีโอกาสโกงหรือทำชั่วแล้วรวย ก็ไม่ทำมีความละอายต่อบาป 14. ถ้าพญานาคหรือคนเชื้อสายนาคไม่เจอคนที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆแล้วคบกันหรือไปกันยังไงก็ไม่รอดมักจะต้องพลัดพรากจากกัน 15. ถ้าใครทำให้เหล่าเชื้อสายพญานากรักได้ก็จะรักถึงขนาดรักจนให้หัวใจให้ได้ทั้งชีวิต